ไม่มีใครบอกเราแทบไม่มีใครบอกเราเลยนะว่าที่เราเล่นฟุตบอลทุกวันเนี้ยมันคือการที่เราเล่นลิงชิงบอลสนามใหญ่ เวลาเราเล่นเล่นลิงชิงบอลกับเพื่อนน่ะ เรารู้สึกเล่นง่ายใช่ไหมเพราะว่าวงมันเล็กลิงมันน้อย เราแตะบอลสองสามทีก็แบบว่า แบบว่าไงเอาชนะอีกฝ่ายได้แล้วอะไรเงี้ย แต่บอลสนามใหญ่เป็นนี้ครับ เราต้องใช้แรงเยอะขึ้น ถ้าผมย้อนเวลาไปได้นะ สมัยที่ผมเล่นฟุตบอลตอนเด็กๆนะครับ หรือว่าแบบอายุน้อยกว่านี้นะครับ ผมเนี่ยจะฝึกฝนในการมีมุมมองแบบนี้ในสนามนะครับ นั่นก็คือการมีมุมมองแบบลิงชิงบอลสนามใหญ่ในการเล่นบอลนะครับ เวลาที่เราเล่นฟุตบอลน่ะเราสังเกตนะว่าตอนที่แบบก่อนที่ทุกคนจะมาเจอที่คลิปผม ก่อนที่ทุกคนจะมาติดตามผมแล้วเห็นมุมมองแปลกๆหรือความรู้แปลกๆในฟุตบอลนะครับ ทุกคนแบบเล่นฟุตบอลเป็นไงอะ ส่วนมากคืออะไรครับ เห็นเพื่อนว่างก็ส่งเออแบบ <laughs> เจอคู่ต่อสู้เลี้ยงหลบอะไรอย่างเงี้ยก้มหน้าก้มตาเล่นบอลเลี้ยงบอลไอ้สักอย่างเนอะเนอะป่ะแล้วเพื่อนเพื่อนหรือรุ่นพี่เรานะก็บอกเฮ้ยรีบส่งเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเพื่อนอยู่เนี่ยแบบทำท่าขอบอลอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยมองดิใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยรีบส่งดิอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะ ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันเกิดจากการที่เราเนี่ย ไม่ได้เปิดระบบการรับรู้ในตัวของเรา ในสายตาของเรา และระบบการคิดของเรานะครับ เรายังเป็นแบบว่าเวอร์ชันเลเวลหนึ่งนะครับเออเหมือนเราเล่นเกมนะ <laughs> เรายังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่นะครับ แล้วเรายังไม่ได้อัปเดต up level นะ up skill นะครับ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำนะครับ เวลาที่เราแบบเราเล่นบอลเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ย ถ้าย้อนไปได้นะ เราควรจะเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะปัญหาหลายๆอย่างมันมาจากตรงนี้จริงๆนะครับ ที่ผมแบบสอนฟุตบอล ผมแนะนำให้คำแนะนำฟุตบอลกับนักบอลหลายคน หรือแบบกับทุกคนอะไรเงี้ย ปัญหาหลักเราเราลองสังเกตนะปัญหาหลักมันเกิดจากตรงนี้ถูกป่ะ เราเจอคู่ต่อสู้เราเสียบอลเราโดนแย่ง เราคิดช้าทำช้าเราไปไม่เป็นเรารู้สึกว่าเราแบบว่าไม่เก่ง เรารู้สึกว่าแบบว่าอะไรเราเราเล่นบอลแล้วแบบมันไม่เก่งสักทีอ่ะนอกไหม ไม่ว่าเล่นตำแหน่งไหนก็ตามยังคงมีปัญหาถูกไหมเราแบบเรารู้สึกกลัวในการเล่นไม่มั่นใจถูกป่ะทั้งหมดทั้งมวลนะครับจำไว้นะครับมันเกิดจากการมุมมองการเล่นฟุตบอลของเรา เราไม่ได้เห็นถึงองค์ประกอบและปัจจัยที่ส่งผลต่อการที่เราจะตัดสินใจให้เร็ว แล้วก็มีความถูกต้องมากขึ้น เราไม่เห็นถึงอะไรครับ เราไม่เห็นถึงทางเลือกในการเล่นให้ครอบคลุมทั้งสนาม นั่นก็คือสรุปเลยนะครับ เราไม่เห็นถึงภาพรวมในเกม ที่ผมบอกในที่ผมบอกทุกคนนะครับว่าเราจะต้องมีระบบการคิดฟุตบอล ที่แบบว่าเห็นภาพรวมทั้งสนามนั่นก็คือแบบมุมมองแบบลิงชิงบอลสนามใหญ่ เนี่ยทุกคนดูสิ ทุกคนดูภาพใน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 อะไรในเกมฟุตบอลน่ะ ทุกคนดูบอลทุกคนเล่นบอลสังเกตดิทุกคนเห็นภาพแบบนี้ถูกปะแล้วทุกคนจะจ้องไปที่คนที่มีบอลเป็นหลัก หรือว่าจ้องไปที่ส่วนใดส่วนหนึ่งอะไรสักอย่างนะนอกไหม แต่เราจะไม่ได้เห็นมุมมองแบบลิงชิงบอลสนามใหญ่เราจะไม่ได้เห็นเส้นสมมติพวกนี้นะครับ มันจึงทำให้เราเป็นไงรู้ป่ะมันจึงทำให้เราไม่เห็นแบบว่าเพื่อนผู้เล่นที่ว่างคู่ต่อสู้ที่แอบวิ่งมา หรือว่าแบบเชฟของเกม หรือว่ารูปแบบการเล่นทั้งสนามว่ามันเป็นยังไงทั้งที่จริงมันก็แค่อะไรครับ มันก็แค่แบบเป็นอะไร เป็นลิงชิงบอลสนามใหญ่